สวัสดีครับ อยู่กับการแข่งขันขุนทองคำครั้งที่ 9 นะครับสำหรับกระดานในวันนี้ครูฮวดสีขาวคุณชัยยุทธสีแดงนะครับผมหลังจากที่ 2 กระดานแรกแพ้ชนะกันมาคนละ 1-1 ครับผมตัดสินกันด้วยกระดานนี้ครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับผมครูฮวดเล่นไม้โยงขวาครับคุณชัยยุทธก็เล่นไม้โยงขวาแต่ลำดับการเดินขึ้นไม่เหมือนกันครับ ครูฮวดนะครับบุกโดยการทิ่มเบี้ยคอ4ครับผมแต่ว่า คุณชัยยุทธบุกด้วยเบี้ยคู่ริมครับ ครูฮวดเป็นฝ่ายเปิดกินก่อน ซึ่งตรงนี้นะครับผมคุณชัยยุทธนะครับยังได้เบี้ยคู่ขนานอยู่แต่ว่าของครูฮวดหน้าเบี้ยหมดแล้วนะครับ ครูฮวดครับผมก็ยังเปิดฉากเป็นฝ่ายกินก่อนอีกนะครับ คุณชัยยุทธครับผมใช้ม้ากินเข้ามานะครับทำให้ครูฮวดเอาโคนลงไปจับ คุณชัยยุทธเลยเอาม้าลงไปผูกม้าครับ ครูฮวดนะครับผมก็เปิดกินเบี้ยทางปีกขวาของกระดานอีกเช่นกัน และคราวนี้ครับครูฮวดเป็นฝ่ายกินม้าก่อน คุณชัยยุทธใช้ม้ากินตอบ ครูฮวดครับผมเดินเม็ดไล่โคนครับ โคนหนีนะครับและหลังจากนั้นครูฮวดจึงพัฒนาโคนของตัวเองขึ้นมา ครูฮวดครับผมทิ่มเบี้ยช4ครับผม คุณชัยยุทธกินตอบนะครับและครูฮวดก็กิน คุณชัยยุทธครับผมทิ่มเบี้ยช5นะครับตรงนี้ถ้ากินแลกกันหมด คุณชัยยุทธได้เปรียบนะครับ แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นครับผมครูฮวดทิ่มเม็ดเข้าไปต่อเม็ดแทนนะครับผม และ คุณชัยยุทธจึงยึดครองชอช้าง เมื่อคุณชัยยุทธไม่เอาเม็ดกินนะครับครูฮวดก็เอาเม็ดไปจับม้า ดังนั้นคุณชัยยุทธจึงแลกโคนไปก่อน1ที จากนั้นค่อยหนีม้านะครับ ครูฮวดครับผมตามมาซ้ำด้วยเบี้ยครับผม และ คุณชัยยุทธโดนเรือครูฮวดตีลุกไปอีก1ที คุณชัยยุทธครับผมหลบขุน ครูฮวดแลกเม็ด และในจังหวะนั้นครับผมเป็นจังหวะที่คุณชัยยุทธทะลวงมาหลังบ้านได้นะครับผม ครูฮวดต้องขยับขุนหนีแล้วครับ คุณชัยยุทธครับเอาเรือมาจับม้าครับ ม้าหลบจึงเอาเรือไปจับเบี้ย เบี้ยหงายนะครับจึงหนีไปลุกครับผมทำให้ขุนของคุณชัยยุทธต้องหลบเข้ามุม ครูฮวดครับเอาเรือไปลุกซ้ำคราวนี้ขุนหลบเข้ามุมสุดๆ และครูฮวดครับผมเอาเรือลำที่2ไปตีลุกครับ ทำให้ตานี้ครับคุณชัยยุทธเอาม้ามาบัง ครูฮวดครับจึงเอาม้ามาจับเรือ เรือหนีไปกดจับเบี้ยหงาย ครูฮวดครับผมจึงเอาม้านะครับไปจับเรืออีกตัวแทน เรือนะครับเข้ามาจับม้าตัวที่ขาด ครูฮวดเอาขุนผูกครับ คุณชัยยุทธครับขยับหลบตากด ครูฮวดครับผมเอาม้ากินโคนฟรีครับผม และคุณชัยยุทธแลกเรือนะครับ ครูฮวดแลกด้วย ครูฮวดครับผมถอยม้ามาตีลุกครับคุณชัยยุทธเอาขุนหลบ ต่อมาครับผมครูฮวดเอาขุนกินเบี้ยนะครับยึดพื้นที่ไว้ คุณชัยยุทธเอาเรือมา ครูฮวดครับผมเอาม้ามาปิดตาหนีนะครับ คุณชัยยุทธทำตากดไม่ให้เปิดม้าไปลุก หลังจากนั้น ครูฮวดขยับขุนหลบ และครูฮวดก็ตีลุกจนครับผม สำหรับในกระดานนี้นะครับผมครูฮวดชนะนะครับทำให้ผ่านเข้ารอบ8คนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ